แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้มีคุกกี้สูตร healthy นะคะ แล้วก็ คลีนมาฝากเพื่อนๆ ทำง่ายมากๆ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
อย่างแรกนะคะ ก็นำถั่วลันเตา 1.5 ถ้วยตวงนะคะ เทลงไปใน โถปั่นเลย วันนี้ก็ใช้ถั่วลันเตาที่เป็นแบบแช่แข็งนะคะ ให้เรานำมาละลายน้ำแข็งก่อนด้วยการพักไว้จนน้ำแข็งละลาย แล้วก็ให้เราล้างน้ำทำความสะอาดสัก 2-3 รอบ จากนั้นก็พักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำแล้วค่อยนำมาเทใส่ในโถปั่น แล้วก็เราจะใช้กล้วยหอมนะคะ ไซส์ขนาดกลางจนถึงใหญ่เลยนะ สัก 2 ลูก แนะนำว่าถ้าแบบกล้วยสุกงอมมากๆจะดีมากนะคะ มันจะอร่อยกว่าเนาะ จากนั้นนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะนำข้าวโอ๊ตนะคะ ที่เราบดละเอียดนะคะ 1.5 ถ้วยตวงเทลงไปในชามผสมเลยค่ะ ข้าวโอ๊ตนี่ใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ก็นำไปปั่นมันจะได้เนื้อละเอียดเนาะ จากนั้นก็จะใส่เกลือลงไปสัก 1/4 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ให้เราคนเกลือกับข้าวโอ๊ตให้มันเข้ากันดีก่อนเนาะ จากนั้นก็ให้เรานำถั่วลันเตากับกล้วยที่เราปั่นละเอียดนะคะ มาเทลงไปในชามข้าวโอ๊ตบดเนาะ จริงๆถ้าเราได้กล้วยที่มันสุกงอมมากๆ มันจะเหลวนะคะ มันก็จะคนง่าย แล้วก็ถั่วลันเตามันค่อนข้างมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะ ถ้าใครไม่ชอบกินถั่วลันเตา ก็จะไม่ชอบเมนูนี้นะคะ เราจะดับกลิ่นด้วยกลิ่นวานิลานะคะ สัก 1 ช้อนชา แล้วก็ถ้าได้กล้วยที่สุกงอมอย่างที่บอกนะคะ นอกจากมันจะเหลวกว่านี้แล้วกลิ่นหอมของกล้วยมันจะแรงมาก มันก็จะช่วยกลบกลิ่นถั่วได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้ามีกล้วยงอมก็เอากล้วยงอมนะคะ แต่ว่าหาไม่ได้จริงๆค่ะ แล้วก็คลิปก็ต้องทำนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เพื่อนๆชิมรสได้เลยนะ ถ้ามันไม่หวานอยากจะเติมน้ำผึ้งน้ำเชื่อมหรือว่า น้ำตาลนะ ก็ตามชอบเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบด้วยเนาะ เราใช้ไฟที่ 180 องศา เปิดไฟบนล่างเลยนะคะ แล้วก็นำถาดที่เราจะอบเนาะมาทาน้ำมัน แล้วก็วางขนมลงไปกดให้เป็นชิ้นนะคะ ความหนาความบางตามต้องการเลย ก็จะได้ประมาณ 9 ชิ้นต่อถาดนี้นะคะ พอดีเรามีวอลนัทอยู่เนาะ แล้วก็เลยมาแปะด้านบนนิดนึงนะคะ มันจะได้ดูน่าทานมากขึ้นเนาะ แล้วก็ให้เรานำเข้าเตาอบนะคะ ไฟ 180 องศา เปิดไฟบนล่างก็ประมาณ 20-25 นาที เราก็จะได้คุกกี้ถั่วลันเตาหน้าตาประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นคุกกี้แบบ soft cookie นะคะ คือจะมีความมันแล้วก็มีกลิ่นหอมของกล้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะอร่อยจะหวานมากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับกล้วยของเราแล้วล่ะค่ะ งานนี้ถ้ากล้วย สุกมากๆงอมมากมันก็จะหวานนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมแรงมากนะ อันนี้เป็นคุกกี้แบบคลีนนะ ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างคลีนมากๆ แล้วก็ healthy มากๆนะคะ เน้นโปรตีนจากถั่วล้วนๆเลย ก็ลองไปทำกันดูนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุกกี้สูตรนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูเนาะวัตถุดิบเราหาได้ทั่วไปใครจะเปลี่ยนจากถั่วลันเตาเป็นถั่วแระญี่ปุ่นก็ลองดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆสวัสดีค่ะ